สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว KartRider วันนี้ผมจะมา ทำคลิปลงแรงเจอนักแข่งเหมือนเดิม และก็มีเพื่อนๆที่มา ติดตามผมใหม่ แล้วก็ได้ดูคลิปผมไหมมั่งต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ถึงแม้ยอดวิว ของผมจะน้อยแต่มีเพื่อนๆดูเพิ่มมา 10 คน 20 คน ผมก็ดีใจแล้ว อีกอย่างชื่อในเกมผมอ่านว่านิกครับ ไม่ใช่นิกนะครับ ได้เวลาลุยเลยฮะ มาถึงก็งานหนักเลย <laughs> เจอจานแพนด้า ตี้ เขาเป็นคู่รักกับจีน่าใช่ไหมใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วจานไปนู่นแล้ว แล้วเหมือน เอาจานบินจานบิน <laughs> จานโดดไปแล้วครับจานแพนด้าโดดไปแล้วครับอุ้ย ดูดไม่สวย ดูดในจังหวะโค้งด้วย แล้วมันเป็นทางกงนะ ดีไม่กระเด็นออกไปข้างนอก แล้วทำไมเกมนี้มันเสียวๆหลัง เกมนี้มันเสียวหลังจังเลย <laughs> ท่านมหาเทพช่วยผมด้วยครับ ปกติก็จะ ขับไปปกตินะแต่พอเจอจานทีนี่แบบ <laughs> โดนจี้หลังแล้วมันเก่งมากเลยอะเหมือนต้องรีบหนีให้ไวที่สุดอะ แล้ว กระดกไม่สวย รีบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลน <laughs> เราจะโดนจานไหมจะหนีจานรอดไหม อุ้ยอุ้ยความเร็วตกด้วย อุ้ย เกือบตาย <laughs> เกือบตาย อุ้ยแล้วคุณนาวอีกแล้ว ตายบอกเลยงานนี้ <laughs> ตายแน่นอน ถ้าเป็นเขานะเขา ผมพลาดไปชนแล้วติดพาติดหมดเลย เขาชนเขาชน โดนแล้วโดนดูดมาแล้ว โอ้โหแล้วไปสะกิดไม่สวยเลยสะกิดที ความเร็วตก เผลอไม่ทัน <laughs> เผลอไม่ทันบอกเลยมีไม่ทัน ถ้าผมเก่งได้แบบเขามั่งนะ ต้องฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆครับ ยากอยู่ แต่ละด่านนี่โอ้โห แกนี่ติดแก้วสนามแบบ คุณนาวนี่แบบ ติดแก้วสนามเยอะมาก ไล่ไปตั้งแต่2ดาวยัน5ดาว เดือดชิบเป่ง เจอกันทั้งคืนปะเนี่ย <laughs> เจอกันทั้งคืนปะเนี่ย แล้วขับไม่ขนาดขับไม่ชนยังตามไม่ทัน แล้วยังไปสะกิดอีก จะพยายามเต็มที่ครับ ผมนี่ชอบเขามากเลย มีอะไรนี่บอกหมดอะสอนหมดอะ อยู่ที่เราจะฝึกได้ทำได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง โอ้บูทฟ้า ผิดเวลานะเองอะ ดีใจมากเลยครับที่ได้เจอ ดีใจจัดเลย ไม่ได้เจอบ่อยนะ เพราะแกแบบไม่ค่อยลงแรงหรือไงไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่แกจะเล่นจับเวลาบ่อย ในแรงเต็มที่ก็เจอนี่แหละ 2-3 ตา 4 ตา 5 ตา ยิ่งขับยิ่งฉีกนะ น่าจะเรียบร้อย เฮือ ดีใจมากดีใจมาก สบายแล้วท่านงานนี้ เราสบายแล้วท่านมหาเทพ มากับเฮียฮะ มากับเฮียโยฮะ ต้องลูกพี่โยดิลูกพี่โย เข้ากว่าเข้ากว่า อุ้ยแล้ว ขับชิดไป ชื่อจีนอีกแล้ว คนที่สองเนี่ยใคร คนที่หนึ่งผมยังเคยเห็นชื่อนะคนที่สองแทบไม่เคยเห็นชื่อเลยหรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อมั้ง มีแต่คนแรงๆ มาเร็วท่าน เอ๊ะตรงนี้มัน โอ้โหไม่ทันจริงๆพลาดแล้วพลาดเลยนะ มีแต่พวกปีศาจ ยิ่งดึกนะตัวดีเลย เอาอะไรไปสู้ รู้สึกว่าเราจะเจอ สุ่มมาเจอโยกับมูฮัมหมัด <laughs> ทุกตาเลยนะ <laughs> ดีแล้วดีแล้ว ใช่ดีแล้ว วิ โอ้โห แล้วเล่นทุกวันไอ้ด่านเนี้ย แล้วก็พลาดจัง บูฟ้าอีก ถูกเวลานั่นเองเนี่ย เอา บูทฟ้า ตายเลย แล้วลูกพี่โยกับลูกพี่มูฮัมหมัดจะทำได้ไหม ถ้าเราขึ้นที่สองได้นะแล้วเรารักษาตำแหน่งได้นะชนะเลย เอา สู้ๆเขาครับลูกพี่ทันไหมครับ แล้วลูกพี่โยจี้ ลูกพี่โย จี้ดูด ลูกพี่โยดูดไปฮะลูกพี่โย ลูกพี่โยเบรกดิฟแซงไปแล้วครับ ยัง ลูกพี่โยอุ้ยปาดไปเรียบร้อยครับลูกพี่โย แล้วลูกพี่โยเรียบร้อย2 4 5 6 win win ครับ เอ้าแล้วเขาหลุดเหรอ ได้อยู่ทีมเดียวกันอีกแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นโชคดีนะ เพราะไม่งั้นนี่เหนื่อยเลยอะ ไม่เคยสุ่มแบบว่าได้อยู่ทีมเดียวกับเขาเลยนะนี่เป็นแบบ ครั้งแรกของผมเลย ลูกพี่โยปาดไปแล้ว อ๋อลูกพี่โยติดเหมือนผม คือดีใจนะเวลาแบบมีนักแข่งแบบมาอยู่ในตี้ ยิ่งถ้าได้อยู่แบบว่าในทีมที่เราชอบนี่แบบ โหขนาด ขนาดผมมีสัตว์เลี้ยง ที่แบบว่าออกตัวเร็วนะและบูทเต็ม แล้วก็เป็นเงาหายตัวด้วยเขายังตามมาแซงผมได้อะ <laughs> แรงไม่แรงอะ โอ้ยแล้วลูกพี่โยฉีกจัด แต่เรากำลังจะโดนหรือเปล่า โอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ นี่มันเฮียมูฮัมหมัด ทีมเขาไกลอยู่ โอ้ยเป เอาแล้วยังเข้าไปชนอีก เชื่อเขาเลยล่ะ สวยครับมากับเดอะแบก สุ่มมาเจอ อุ้ย โอ้ท่าน มหาเทพเรา ทำไมเราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเขาอีก <laughs> ทำไมนะ อ๋ออยู่ทีมเดียวกันอยู่ทีมเดียวกัน ดูผิดดูผิด รั่วแล้ว อุ้ยหัวฉลามใจเย็นครับ หัวฉลาม โอ้สะบัด มาครับแซงไปก่อนนะจ้า หัวฉลาม อุ้ยแล้วเขาดูดมาแล้ว ตามเรามาแล้ว คุ้มไหมช็อคดิฟเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ผมจะพยายามเต็มที่ครับท่าน ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในลิฟต์ โอ้โหคนนี้ไม่ปล่อยเลยอะแรงมากเลยคนนี้อะ พุ่งไปทะยานไป ยังไงก็ไม่รอด อุ้ยชนชน โอ้ย โดนไม่พออีกอะเมื่อกี้จะช็อคดิฟอะแล้วก็แบบดิฟอีกทีให้มันมีสองถัง โดนแล้วอะ อ้าวแล้วเราเข้าสวยอยู่ อุ้ยลูกพี่โยปาดด้วยแจ่มแมวครับ นานๆทีท่าน อุ้ยแล้วเขาไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเรา ท่านเขาไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเราแล้ว ขอให้สวย สวยอยู่สวยอยู่ออกตัวงี้เนี่ยเราได้เปรียบไง สัตว์เลี้ยงไงเราได้เปรียบ มาถึงบูธเต็มเลย สวยๆครับ อุ้ยแล้วเขามากันแล้วแล้วเขาเรียงมาเลย โอ้บูธเด้งอีก จี้มาแล้วจี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยผมจะโดนแล้วท่าน อุ้ยผมโดนแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่านะอย่านะ อย่า สวยเลย เสร็จโจรเสร็จโจร สวบ <laughs> นั่นไงในตู้อ่ะไปหยิบเลย เอาเลย อืม อืม เราจะไหวไหมเนี่ยท่าน เราจะไหวไหมเนี่ย อุ้ยเขามาเขาตามมาเต็มเลย ห้ามพลาดห้ามพลาด เฮ้ยอุ้ย โอ้โหเสียจังหวะเลยเราไปโค้ง ตามยากด้วยนะ ขับให้ไม่ชนยังลำบากเลยด่านนี้ ผมพลาดว่ะ พลาดเยอะเลยด้วย ขอขึ้นสักคน จะทันไหมขอสักคน โหเกาะกลุ่มกันแบบว่า ยาวๆเลยอะ เข้มจัด สวัสดีครับ เอื้อ เฮือ โอ้แล้วผมพลาดอย่างเยอะ เสียดายจัด